เลี่ยงได้เลี่ยงก่อน งดสัมผัสน้องสัตว์จร ก่อนเสี่ยงติดโรคพิษสุนัขบ้า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคต ให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต ขณะนี้คุณอยู่กับ Natch.Asawa นะคะ วันนี้นะคะนัทอยากจะชวนมาพูดคุยกันถึงเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ซึ่งอันนี้ก็อยากจะพูดถึงว่าเวลาที่เราเนี่ยเห็นน้องหมาน้องแมวข้างถนนหรือว่าข้างทางเนี่ย โดยเฉพาะน้องเนี่ยไม่มีปลอกคอ หลายคนก็คงจะมีความคิดแบบขึ้นมาในใจเนาะว่า เอ้ย เราอย่าไปเข้าใกล้เลยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเขาเป็นพิษสุนัขบ้า ซึ่งถ้าเราฟังเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไกลตัวนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย โรคนี้เนี่ยยังเกิดขึ้นทุกปีเลยนะ และที่สำคัญเมื่อแสดงอาการแล้วเนี่ยไม่มีทางรักษาได้เลยค่ะ โรคพิษสุนัขบ้านี่เองนะคะ ก็คือเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่ทำร้ายระบบประสาทค่ะ โดยมีการแพร่ผ่านน้ำลายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ติดเชื้อนั่นเอง ก็อย่างเช่น สุนัข แมว กระรอก กระต่าย ลิง แล้วก็ค้างคาวค่ะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยมันติดต่อได้ผ่านการกัด การข่วน หรือแม้แต่การเลียนั่นเอง โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีน้ำลายเนี่ยกระเด็นเข้าตา เข้าปาก หรือแม้แต่ไปเข้าที่แผลที่มันเปิดอยู่เนี่ย มันก็ทำให้สามารถติดเชื้อนี้ได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือบางครั้งเนี่ย ถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นว่ามีการแสดงอาการใดๆออกมา มันอาจจะดูเชื่องดูน่ารัก แต่จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นพาหะโดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ อย่างในปี 2566 เนี่ย ก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยถึง 6 รายเลย และในปี 2567 เองเนี่ย ยังไม่ทันพ้นครึ่งปีดี ก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เนี่ยไป 2 รายแล้วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากการสัมผัสสัตว์จรจัด และไม่ได้รับวัคซีนทันเวลานั่นเอง ถึงแม้ตัวเลขที่พูดไปเนี่ยมันอาจจะดูน้อยนะคะ แต่ว่าโรคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันแสดงอาการแล้วเนี่ยก็คือเสียชีวิต 100% เลยค่ะ โรคนี้เองเนี่ยทางสาธารณสุขเขาก็เลยถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดเลย เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปเนาะ ถ้ามันเป็นแล้วมีแสดงอาการแล้วเนี่ยก็คือเสียชีวิต 100% เลยค่ะ โรคนี้เขาก็จะแบ่งระยะออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน คือระยะเริ่มต้น ระยะประสาท แล้วก็ระยะสุดท้าย ในระยะเริ่มต้นเองเนี่ยก็จะมีอาการไข้ต่ำๆ ปวดหัว เจ็บแผลบริเวณที่ถูกกัด แต่ถ้าเป็นระยะประสาทเนี่ยค่ะ ระยะที่2 ก็จะมีอาการหงุดหงิด กลัวน้ำ มีน้ำลายไหล รวมไปถึงกล้ามเนื้อกระตุกด้วย และถ้าในระยะสุดท้ายเนี่ยก็คือชักหมดสติแล้วก็เสียชีวิตลงนั่นเองค่ะ คือเมื่อพอเข้าสู่ระยะที่2เนี่ยหรือระยะประสาทเนี่ยค่ะ การรักษาเนี่ยก็คือไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยการรับวัคซีนเร็วคือหัวใจหลักของการเอาชนะโรคนี้นั่นเอง และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถูกกัดถูกข่วนหรือว่า ถูกสัตว์จรเลียขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เราควรทำอย่างแรกเลยก็คือล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลายๆรอบให้นานอย่างน้อย10นาทีนะคะ แล้วก็ไปใส่น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างเช่นโพวิโดนไอโอดีนหรือแอลกอฮอล์ 70% นั่นเอง แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพื่อ เริ่มฉีดวัคซีนแล้วก็อิมมูโนโกลบูลินให้ครบคอร์สนั่นเองค่ะ คือถ้าเรายิ่งไปเร็วเนี่ยเราก็จะยิ่งป้องกันการติดเชื้อได้มากนั่นเอง และถึงแม้ทุกวันนี้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตใกล้กับสัตว์มากขึ้น ไม่ว่าเราจะเดินผ่านถ่ายรูปหรือแม้แต่ให้อาหารสัตว์จรก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าเราจะระมัดระวังมากที่สุดแล้วเนี่ย ก็ยังมีเหตุ แล้วก็ให้เราเนี่ยมี มันก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถเจอกับเหตุไม่คาดฝันได้เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างการที่เราเนี่ยได้มีประกันสุขภาพดีๆ ได้ทำไว้ อย่างเช่นประกัน AIA Health Happy ตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่าต่อให้เกิดเหตุไม่คาดฝันกับเราเนี่ย เราก็จะยังมีเงินค่ารักษาเนี่ยดูแลเราในยามที่จำเป็นได้นั่นเอง ซึ่งแผนนี้นะคะ ค่ารักษาเขาจะเป็นแบบเหมาจ่ายวงเงินสูงสุดได้ถึง 25 ล้านบาท มีค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกให้ด้วย และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย ก็จะเพิ่มวงเงินความคุ้มครองให้เป็น 2 เท่าเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังได้รับสิทธิ์ส่วนลดจากการดูแลสุขภาพผ่านโครงการ AIA Vitality ได้อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ย จะหลีกเลี่ยง มากแค่ไหนก็ตาม แต่โอกาสที่เราอาจจะเจอเหตุไม่คาดฝันก็ยังจะมีได้อยู่ เพราะฉะนั้นมาเตรียมรับมือกันไว้ก่อนก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกสนใจและอยากจะทำประกันสุขภาพเพิ่มเติม สามารถติดต่อนัดมาได้เลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับฟังรายการ iSay Sayhi นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ